การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เป็นหนึ่งในสามรูปแบบการเรียนรู้ ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้มีหน้าที่จะส่งเสริมและสนับสนุน สำหรับเด็กและเยาวชนที่อยู่ในภาคการศึกษานอกระบบเกือบ หนึ่ง ล้านคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงงานนอกระบบกว่า ยี่สิบ ล้านคน ให้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ภายใต้นโยบาย โน วัน เลิฟ บีไฮด์ หรือไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ซึ่งอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระราชบัญญัตินี้ยกเลิกพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คือเปลี่ยนสำนักงาน กศน ในสำนักงานปลัดกระทรวง กระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีฐานะเป็นนิติบุคคล และเป็นกรมในกระทรวงศึกษาธิการ อยู่ในบังคับบัญชาของรัฐมนตรีและปลัดกระทรวงศึกษาธิการ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับนั้นมีเป้าหมายเพื่อจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียน แต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษา หรือผู้ซึ่งพ้นวัยที่จะศึกษาในสถานศึกษา หรืออยู่ในพื้นที่ห่างไกลหรือทุรกันดาร หรือไม่มีหน่วยงานอื่นใดไปดำเนินการเพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนส่งเสริม สนับสนุน เพื่อให้ได้รับการศึกษาสูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามศักยภาพของผู้เรียน โดยต้องดำเนินการเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติ โดยปรับอายุและระยะเวลาที่กำหนดไว้ให้สอดคล้องกับสภาพความจำเป็นของผู้เรียน โดยจะต้องมีระบบแนะแนวการเรียนให้ผู้เรียนมีโอกาสได้ทราบล่วงหน้าหรือวางแผนการศึกษาของตนด้วย ส่วนแนวทางในการดำเนินการของการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับนั้นจะต้องคำนึงถึงหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนรู้สำหรับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้ซึ่งมิได้ศึกษาอยู่ในสถานศึกษาไม่ว่าด้วยเหตุใด เพื่อให้ได้รับคุณวุฒิระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านสามัญศึกษาหรืออาชีวศึกษา หรือวิธีการจัดการเรียนรู้และการจัดทำหรือพัฒนาหลักสูตรต้องสอดคล้องกับพัฒนาการของโลก และสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามความถนัดหรือความสนใจของตน โดยวิธีการและหลักสูตรเป็นไปตามที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้และสถาบันพัฒนาหลักสูตรและการเรียนรู้ ร่วมกันกำหนด ตลอดจนการประเมินผลเพื่อให้ได้รับคุณวุฒิทางการศึกษา ให้ใช้วิธีการหลากหลาย เพื่อใช้กับผู้เรียนซึ่งมีความแตกต่างกันได้อย่างเหมาะสม ต้องไม่ใช้วิธีการทดสอบความรู้ในทางวิชาการแต่เพียงด้านเดียว หรือร่วมกับสถาบันอุดมศึกษาเพื่อจัดส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้ซึ่งได้รับคุณวุฒิระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านสามัญศึกษา หรืออาชีวศึกษา เพื่อให้ได้รับการศึกษาสูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กรณีเด็กเข้ารับการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับกับหน่วยงานการเรียนรู้ตามกฎหมายนี้ให้ถือว่าผู้ปกครองได้ปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาภาคบังคับแล้ว ซึ่งกฎหมายการศึกษาภาคบังคับมีโทษทางอาญาหากผู้ปกครองไม่ส่งเด็กเข้ารับการศึกษาภาคบังคับ โดยการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กดังกล่าว ต้องจัดกระบวนการเรียนรู้ หลักสูตร และระยะเวลาการเรียนให้สอดคล้องกับความจำเป็นและความต้องการของผู้เรียน กรมส่งเสริมการเรียนรู้มุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถพัฒนาบุคคลให้มีความสมบูรณ์ทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีทักษะการเรียนรู้ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต ที่สอดคล้องและเท่าทันพัฒนาการของโลก และมีโอกาสพัฒนาหรือเพิ่มพูนทักษะของตนให้สูงขึ้นหรือปรับเปลี่ยนทักษะของตน ตามความถนัดหรือความจำเป็น เป็นคนดี มีวินัย รู้จักสิทธิควบคู่กับหน้าที่และความรับผิดชอบ รู้จักรักษาประโยชน์ส่วนรวมและของประเทศชาติ ดังวิสัยทัศน์ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่ว่า คนไทยได้รับโอกาสการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด